อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์หกศูนย์ ครับ เครื่องนี้ลูกค้าจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับ สั่งประกอบมา แต่วันนี้ที่เราจะมาให้ดูหลักๆเนี่ยจะมาดูกันว่าคอมราคา สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยที่ประกอบกับ ห้าศูนย์หกศูนย์ แต่วันนี้จะมาดูว่าเครื่องนี้ที่เป็นตัว Ryzen ห้า เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ มาดูกันที่ว่าราคากับประสิทธิภาพ ถ้าเทียบกันตรงๆก็คือเทียบกับ Intel ไอ ห้า เจ็ดสิบสี่ สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ แต่ว่ามัน core thread ต่างกัน ตัวนี้ หก core สิบสอง thread แต่ว่าถ้าเป็น ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ เนี่ยมันมี E core P core นะครับ มันจะมี สิบ core สิบหก thread ซึ่งมันจะเยอะกว่า แต่ในการเล่นเกมเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างสูสีมากๆ แตกต่างกันในบางเกมนิดหน่อยบางเกมตัวนี้ดีกว่า สอง เฟรม ตัวนี้ดีกว่า สาม เฟรม บางเกม ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ ดีกว่าอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันแบบเรียกได้ว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย เพราะฉะนั้นแล้วแต่ชอบราคาต่างกันก็หลักร้อยนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบจริงๆ แล้วก็สำหรับเครื่องนี้เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างแรมนะครับ พอเป็นตัว เจ็ดพัน ซีรีส์ของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาจะเป็น Socket เอ เอ็ม ไฟว์ แรมจะถูกบังคับเป็น ดี ดี อาร์ ห้า เท่านั้นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นแรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ บัส ห้าพันสองร้อย จาก Kingston Fury Beach สิบหก กิก หนึ่ง ตัว Storage ตัวนี้เป็น Corsair เอ็ม พี หกร้อย Elite ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ Read Speed เจ็ดพัน Write หกพันสองร้อย ครับ จาก Corsair ประกันศูนย์ ห้า ปี Motherboard ที่ใช้เนี่ย ตัวนี้จะเป็น เอ หกสองศูนย์ เอ็ม ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับ จากแบรนด์ Gigabyte การ์ดจอตัวนี้ ห้าศูนย์หกศูนย์ One Click โอ ซี Galax นะครับ สองพัดลม มีไฟที่ตัวพัดลมด้วย เฮ้ย สวยมากนะครับ เปิดปิดไฟได้อะถ้าถ้าไม่อยากให้มันมีไฟก็กดปิดได้แบบนี้ ถ้าอยากเปิดก็กดตรงนี้ มันมีสวิตช์ตรงนี้ปิดเปิด อ่า แบบนี้เลยนะครับ น่าจะเป็นการ์ดจอหนึ่งในรุ่นเดียวที่ที่ทำมาแบบนี้เลยนะนะครับ สวยมากจาก Galax แล้วก็ power supply หกร้อย วัตต์ Accel Volt เนาะเคสนะครับเลือกได้ไม่ต้องเพิ่มเงินอย่างตัวนี้เป็นตัว Antec นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ตัวนี้เป็น Antec วี เอ็กซ์ สามร้อย เอ็ม เอ อาร์ จี บี พัดลม เอ อาร์ จี บี ด้านหน้า สาม ตัวหลัง หนึ่ง ตัวกดเปลี่ยนไฟได้อ่าซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าในราคาประมาณเนี้ยสองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน อย่างเงี้ยก็จะเห็น ไอ ห้า สิบสี่ สี่ร้อย สิบสี่ สี่ร้อย เอฟ เยอะมากๆอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ก็พามาดูใครที่ชอบ เอ เอ็ม ดี ใครที่แบบเอ้ยอยากลอง เอ เอ็ม ดี ก็ เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ราคาต่างกันนิดหน่อย ก็ลองจัดตามแบบเครื่องนี้ได้ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ รวมจัดส่งนครสวรรค์เรียบร้อยแล้วเป็นของใหม่มือหนึ่งชิ้นฝาข้างตรงนี้เป็นกระจกปิดให้เรียบร้อยก่อนจัดส่งนะครับใครที่สนใจประกอบอยากปรับเปลี่ยนตรงไหนเพิ่มเติมทักมาคุยกันได้กับบอลยอมจูจัดให้ผม